สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้บ่าวโชคมาพ้อกัน ช่วงเช้านะครับ ครับแล้วก็งานอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเช้านี้ก็บ่าวโชคก็ จะหารายได้นะครับพี่น้อง ครับก็สำหรับไผ่ลำนี้นะครับ ก็บ่าวโชคก็ได้จงไว้นะครับก็บ่ได้ตัดนอ ตอนนี้เพิ่นก็จะเกิดแหนงออกมานะครับนี่ครับเต็มเลยครับ เกิดแหนงออกมาเต็มเลย ก็บ่ต่ำกว่าสิบแหนงนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโชคก็จะมาหารายได้นี่นะครับจาก แหนงไผ่นี่แหละครับ ก็เป็นพันธุ์ไผ่กิมซุ่งที่ดีเลยนะครับนี่ เป็นการเอาไปปักชำ ได้ได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ครับแบบนี้ก็สามารถเอาไปปักชำได้นะครับพี่น้องอันนี้ครับเพิ่นก็ จะเกิดรากออกมาอันนี้ครับเกิดรากแล้วครับพี่น้อง อันนี้ครับ ไผ่เพิ่นก็จะออกรากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังกำลังดีครับพี่น้อง ประมาณนี้กำลังดี อันนี้ครับ อ่านี่ครับกำลังออกรากอากาศเลยครับ อ่าบ่าวโชคก็จะมาตัดนะครับตัดแล้วก็ อ่าชำไว้นะครับพี่น้องชำไว้อ่าก็เป็นรายได้ ในอนาคตได้นะครับพี่น้อง ครับการหารายได้นะครับพี่น้องจากสิ่งที่เฮามีครับ สิ่งที่เฮามีอยู่ อ่านี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็จะมีรากอากาศแบบนี้นะครับ ครับเอาไปช่ำข้าวเดียวก็ติดแล้วครับ ครับก็คิดบ่ผิดนะครับที่เอา ไผ่ไว้นะครับตอนที่บ่าวโชค ซื้อที่มาใหม่ๆนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆติดตามมาตั้งแต่แรกนะครับก็จะเห็นว่า ก่อไผ่แต่ละแต่ละก่อนะครับ มีบ่ต่ำกว่าสามสิบลำนะครับ แต่ตอนนี้บ่าวโชคก็ตัด ตัดแต่งนะครับตัดแต่งให้เหลือประมาณบ่เกิน บ่เกินสิบนะครับหรือว่าห้าหกลำนะครับแต่ว่าถ้า มีระยะห่างเป็นกอใหญ่ๆก็ เป็นสิบลำก็มีนะครับแต่ว่าก็บ่ให้แน่น บ่ให้แน่นเกินไปพี่น้อง ก็คิดถึงนะครับที่เอาไผ่ไว้พี่น้อง ก็พอได้เป็นรายได้นะครับ ช่ำไว้ขายแล้วก็ โพสต์ทางเฟซแน่น้ำ น้ำ YouTube แน่สินะครับพี่น้องก็พอได้ขายอยู่ อันนี้ครับ ใส่ประโยชน์จากสิ่งที่เขามีอยู่พี่น้อง ตัดไปแล้วหากิ่ง อันนี้ครับก็เหลืออยู่หนึ่ง สองสาม สี่ ห้านะครับบ่าวโชคก็จะเอาจักหาลำนะครับ บ่าวโชคก็จะเอาจักหากิ่งพี่น้อง ได้อยู่ดอกครับหากิ่งเป็นซิปทั้งเบิด ครับ เอาไปช่ำขายได้พี่น้อง เบิดแล้วครับพี่น้อง ก็อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับบ้านเฮา ก็ กลางเว้นนี่เหงื่อแตกเลยล่ะครับ เหงื่อแตกสะเลยล่ะครับ เริ่มร้อนแล้ว สู้ยากครับพี่น้องเอ้ย ถ้าเหงื่อบ่ไหลบ่ย่อยก็บ่ได้เงินเพิ่นหรอกนะครับพี่น้อง ทุกอย่าง ถ้าจะหวังโชคลาภนี่ก็บ่าวโชคนี่ยากอยู่นะครับ เสี่ยงโชคบ่ค่อยบ่ค่อยมีดวงนะครับพี่น้อง ตรงนี้แหละครับเหงื่อแตกแบบนี้ครับเนี่ย ตรงเหงื่อแตกก่อนครับถึงจะได้เงินเพิ่น เสี่ยงโชคไม่เคยโดน เพียงน้อยครับ นับครั้งได้ครับถ้าเสี่ยงดวงนะครับ อันนี้ครับสวยงามเลยพี่น้องอันนี้ครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก็งามอยู่ครับ น่าจะติดเร็วครับแบบนี้ เจ็ดแปดเก้าสิบอ่าโอเคครับสิบกิ่ง อ่าสิบเอ็ดพี่น้องอ่าบนอีกอีกอันหนึ่งครับ ทั้งหมดสิบเอ็ด ครับอุปกรณ์ในการเฮ็ดกานี่ครับ ก็จะเป็นดินที่บ่าวโชคอ่าผสมไว้แล้วนะครับเป็นปุ๋ยบักพร้าวเป็น ใส่ดินใส่ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็จะมีถุงดำนะครับพี่น้อง ถ้าตัดแล้วก็ช้ำเลยจะดีครับ กว่าจะได้แต่ละอย่างครับ เหงื่อไหลแล้วครับพี่น้องเหงื่อไหลเหงื่อย่อยแล้วครับ ทุกอย่างครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ อยู่ใสนะครับ ทำงานทำการ ทุกอย่างครับ ทุกทุกอย่างต้องแลกด้วยเหงื่อ ใส่เวลาโดนนะครับสำหรับการซ้ำครับประมาณเดือนหนึงนะครับขันต่ำพี่น้อง เดือนหนึงครับ เดือนหนึงนี่รากก็ออกแล้วครับ รากเพิ่นก็จะค่อยๆออกแล้ว หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ หรือว่าจะให้ดีกับเดือนครึ่งพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากครับแต่ว่าคือใส่เวลานะครับพี่น้อง คือวิธีนี่คือตรงใส่เวลาจากหน่อย หลังจากที่บ่าวโชคถ่ายคลิปแล้วนะครับบ่าวโชคจะเข้าไปในเมืองนะครับ ช่วงนี้เขาไปในเมืองบ่อยครับสู้มือครับ มาอยู่บ้านนะครับกับป่วยครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็ได้เข้าไป ตลาดสู้มือพี่น้อง เข้าไปตลาดกะสองมือแล้วนะครับมือแรก มือแรกเบิดพันหนึ่งพี่น้อง ไปฉีดยา ก็ไปตรวจหาเชื้อ โรคหัดนะครับโรคหัดติดต่อกับโบมี่นะครับ ก็เลยให้ยาแก้ไข ขอยาหมอให้ยาแก้ไขมาแล้วก็ยาฆ่าเชื้อนะครับ วันนี้สังเกตอาการเบิ่งนะครับ เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้กังวลตรงไข้นะครับเพิ่นบ่กินข้าวนะครับหมาบ่กินข้าว ก็เลยสังเกตว่าเพิ่นอาเจียน หากนะครับ คือว่าเพิ่นคลื่นใสเพิ่นก็จะหากออกมานะครับวันนี้เพิ่นจะจะถ่ายเป็น ถ่ายเป็นน้ำนะครับ ถ่ายเป็นน้ำแล้วก็สี เหลืองๆนะครับ ซึ่ง ก็ใกล้เคียงกันกับหมาข้างๆบ้านนะครับอ่าบ่บ่แม่นข้างๆกับไกลอยู่นะครับ อ่าแต่ว่าก็มามาตายนะครับมาตายอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับคืออ่าเพิ่นจะถ่ายเป็นน้ำสีแดงๆนะครับช่วงที่ตายบ่าวโชคก็เลยว่า โทรไปหาหมอนะครับ สัตวแพทย์นะครับเพิ่นก็บอกว่า เอามาไหม บ่าวโชคเมื่อวานนี่ก็ไปอีกนะครับ ครับก็ไปตรวจหาเกี่ยวกับลำไส้นะครับเป็นโรคไวรัสลำไส้นะครับหมอว่านะครับไวรัสชนิดนี้นี่คือ ถ้ามาติดเชื้อกันแล้วนะครับ สามารถคือว่าตายตายได้เลยนะครับเพราะว่ากินเขาบ่กินเขาเลยนะครับมือแรก ไป ตรวจแล้วนะครับเบิดพันหนึ่งเมื่อวานนี้ก็เบิดหกร้อยกว่านะครับหกร้อยกว่าเนี่ยก็เป็นชุดตรวจแล้วก็ ชุดตรวจหาโรคนะครับผลปรากฏว่าสองขีดครับขึ้นสองขีดเลยคือ ติดเชื้อในลำไส้นะครับพี่น้องเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ถ้าตัวหนึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งมาอยู่น้ำนะครับก็จะติดนะครับแต่ว่าบ่ติดคนนะครับ โรคชนิดนี้บ่ติดคนนะครับ อ่ามื้อนี้บ่าวโชคก็ต้องไปอีกนะครับ ไปหยังก็คือไป อ่าไปให้น้ำเกลือนะครับแล้วก็ฉีดยา ฆ่าเชื้อนะครับฉีดยาเข้าไปในน้ำเกลือนะครับแล้วก็ ให้น้ำเกลือไปพร้อมนะครับแต่ต้องไปสู้มือพี่น้องการค่าค่าใช้จ่ายก็มีอยู่ครับ ค่าใช้จ่ายก็มีอยู่สู้มืออยู่นะครับก็คิดว่าจะไปอยู่ประมาณ อ่าซ่อมเมืองอาการเพิ่นนะครับก็มื้อนี้ก็หลังจากที่ถ่ายคลิปบ่าวโชคก็จะไปนะครับ ก็ได้เลี้ยงเพิ่นแล้วนะครับก็เลยก็จะปล่อยทิมก็เหลือตนพี่น้องอ่ากับโบแมนวัดรวยนะครับแต่ว่าก็คือเฮาบ่ได้มองตรงนั้นนะครับเฮามองว่าเฮาเลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้วถ้าที่เฮาปล่อย ปล่อยให้ตายต่อหน้าต่อตาก็บ่ได้นะครับ ยกเว้นว่าผมพาไปรักษาแล้วนะครับผมก็เบิ่งอาการนะครับเบิ่งอาการไปเรื่อยๆ ถ้ารักษาไปแล้ว อ่าเพิ่นบ่อยู่น้ำเฮาหรือบ่เศร้านะครับเพราะว่าหมอเพิ่นก็บอกว่าโรคนี้เป็นแล้วหมาก็ห้าสิบห้าสิบนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ อ่าเอาไปมีคนเอาไปรักษานะครับหกตัวก็หายอยู่พี่น้องอ่าก็ยังมีความหวังนะครับ อ่าไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่าอยู่น้ำกันแล้วนะครับได้เลี้ยงยังเพิ่นแล้วก็ มื้อนี้ก็มือที่สามพี่น้อง ไปแล้วสองมือนะครับ ก็ดูแลกันไปครับ ครับก็จะใส่ไปจนเบิดแหละครับพี่น้องครับ ใส่ไปจน เบิดทุกต้นนะครับทั้งเบิดสิบเอ็ดต้นพี่น้องก็บ่มีหยังหลาย ช่วงนี้บ่าวโชคท้ายคลิปมาคลิปเดียวนะครับมือหนึ่งมือหนึ่ง เนื่องจากว่ามือหนึ่งก็บ่โดนนะครับนี่ ตอนนี้ก็จะสามโมงแล้วนะครับ สามโมงแล้วก็ กลับไปห้องไปบ้านก็ต้องเข้าไปในตลาดอีกนะครับ เอาหมาขึ้นรถไปน้ำเลยนะครับรถ ขึ้นรถกระบะไปนะครับ ครับพี่น้องก็เรียบร้อยแล้วนะครับ บ่าวโชคก็ ใส่ถุงดำเบิดแล้วนะครับสิบเอ็ดต้น จากนั้นบ่าวโชคก็จะมาต่อน้ำตรงนี้นะครับนี่ครับ ต่อน้ำเป็นสปริงเกอร์ไว้ตัวหนึ่งครับ เพื่อจะลด ลดไผ่ต้นนี้พร้อมนะครับนี่ครับ อันนี้บ่าวโชคก็มาปลูกไว้นะครับตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ ครับต่อน้ำพี่น้อง น้ำบ่าวโชคก็ต่อบ่ยากหรอกครับ ง่ายๆ ครับเรียบร้อยพี่น้อง งานมื้อนี้ครับ เสร็จเรียบร้อย ครับคลิปนี้บ่าวโชคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับให้กำลังใจบ่าวโชคมาโดยตลอดนะครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับอยู่ดีมีแห้งอ่าบ่เจ็บบ่จนครับผมสวัสดีครับ ครับเข้าในเมืองก่อนครับมื้อนี้ เข้าตลาดครับ